มีปัญญามากแถวเนี้ย
ไอ้พวกปลายแถวที่ไหนมันบ่นอะไรวะไอ้พวกแก๊งขี้แพ้โดนเปิดคาแลนอะ
เธอเสร็จยังหรอหืม
อ๋อ
ยังเลย
เอ้า เสียงคุ้นๆน่ะพี่พี่พี่
แม่เรารอได้
ใช่พี่ชัก lk ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
อันนี้ใครอ่ะเสียงเหมือนพี่ชัก lk เลยอ่ะ
ชื่อซุยครับชื่อซุย
อ๋อพี่ซุยเหรอผมชื่อตีนะครับตีใหญ่
ได้ครับผม
rank หนึ่ง summer นะครับเพิ่งเป็นอันดับหนึ่ง summer แล้วก็ อ่า story แรกหมัดเป็นอันดับหนึ่งชนะ lk story แรกแล้วก็ story สุดท้ายชนะ lk อาวุธอะครับพี่ชักพี่ผมเอออ่ะพี่อะไรนะพี่ซุยผมชื่อตีนะแนะนำตัวเองเป็นทางการเลยนะ
ผมไม่ไม่ไม่เคยเล่นเลยครับเมืองอะไรนะครับซัมเมอร์เหรอครับ ไอ้ขอปิดไปแล้วไม่ใช่เหรอผมไม่ผมไม่ทันนะผมไม่ทันยิง
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ นี่ผมจะบอกชื่อเสียงเรียงนามผมนี่ไง
อ๋อครับผมไม่ได้เล่นนะครับผม
story แรกของเมืองและ story สุดท้ายของเมืองอ่ะผมชนะหมด คุณได้ยินชื่อเสียงเรียงนามผมหรือยัง และตอนนี้ผมจะมาเป็นอันดับหนึ่ง
อ๋อ ครับ
Winter อีกคุณจะลองกับผมไหมหนึ่งหนึ่ง one by one อ่ะลองฝีมือกันก็ได้นะ story หมัดอ่ะผมชอบผมช่ำด้วยเด้ฮะเอาไหม อยากลองฝีมือหรือเปล่า แบบต่อยโชว์แฟนคุณอะไรเงี้ยให้คุณได้รู้จักวัยรุ่นเมืองหนาวที่แท้จริงอ่ะ พวกหมัดหยงชุนอ่ะรู้จักหรือเปล่าไม่ใช่แบบมาเดินกันไปวันๆอ่ะฮะ
เธอเธอเราควรสู้ไหมอ่ะเธอ
สู้ไปเลย
เออมามึงมากับกูนะหนุ่มเมืองหนาวมันต้องหมัดหยงชุนเท่านั้น
อีน้องนี่ก็โง่ให้กูสู้อีก
มามึงมา มา
ทำไงว่าใครจะเป็นที่หนึ่ง
เข้าเข้าเข้าเมืองดีกว่าครับเธอเธอชื่ออะไรอ่ะ
อะไรนะครับ
เธอชื่ออะไร
ข้าวเหนียวมะม่วงครับ
โคเหนียว หน้ามาจิ้มอ่ะอ่ะยังไม่ไปอีกเดี๋ยวกูตบหัวทิ่มเลย เอาเปล่าครับมันเป็นมุกอะครับ คุณน่ารักจังเลยคุณดูสวยคุณดูเซ็กซี่
คุณผู้ชายครับเถิบเถิบเถิบหน่อยได้ไหมครับแฟนผมแต่งตัวอยู่นะ
อ่ะอ่ะได้ได้ครับได้ครับ
มันบังครับครับผม
อ่ะพี่พี่ซุยครับพี่วันนี้ผมมีเรื่องจะมารายงานพี่อะครับ
ครับ
พี่เป็นญาติเป็นอะไรเกี่ยวกับ lk หรือเปล่า
ไม่ไม่รู้แจ้งอะไรครับไม่รู้จักเลยครับ
อ๋อไม่คือผมจะมารายงานพี่ไงผมนึกว่าพี่เกี่ยวพันกับ lk ผมมีสารมา
อ้าวสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ยืนทำอะไรตรงนี้เนี่ย
อันนี้ใช่พวกรับหลังเก่งไหมครับเนี่ยหัวแดงๆเนี่ยใช่ไหมครับบางบอลใช่ไหมครับ
โอ้โหย ผมว่าน่าผมว่ารับหลังเก่งน่าจะไม่ใช่ผมมากน่าจะเป็นที่คุณตีมากกว่านะครับผม
อ๋ออ๋อโอเคครับโอเคครับ
อยากเจอกับ
ผม
mkk เจนกระจอกอ่ะ
โอ้ <laughs> มาเหอะว่ะ
นี่เลย
เอาแบบเดิมพัน โอซีโอนก่อนอ่ะสักหมื่นหนึ่งอ่ะเอาปะเอาดิมาดิ
ผมยอม อยากเอาไหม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 ครับ
เอา
มาเลย
ไอ้วันเปอร์เซ็นต์อ่ะ
มาเลยวันไหนนัดมาวันวันไหนนัดมาเลยครับวันไหนนัดมาผมจะไม่ร้องเลย
เออไอ้วันเปอร์เซ็นต์อ่ะ เอออยากลองอยากลองจังเลยอยากเจออยากเจอ
ได้เลยครับผมได้เลยวันวันไหนก็นัดมาได้เลยนะครับผม
อยากเจอ ได้เดี๋ยวช่วงนี้
ชอบเลย
ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเลยอ่ะเดี๋ยวว่างเดี๋ยวบอกนะพอดีจะคุยรายละเอียดกับพี่ซุยสักหน่อยอ่ะ
ดาราอีกแล้ว
<coughs> พี่ซุยครับพี่พี่เป็นญาติกับ lk ไหมเนี่ยผมมีสารมาเนี่ยพี่จะเอาไหมสารเนี่ย
นะครับลองลองพูดมาเลยครับเดี๋ยวผมไปบอก
ไม่พี่เป็นพี่พี่รู้จักไอ้ชงไอ้ชักอะไรไหมไม่ผมเอาสารมาฝากเนี่ยคุณจะเอาไหมสารเนี่ย
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมรับไปให้ครับผม
เออ <coughs> เอาสารแรกก่อนเลยนะครับไอ้เทลอะ
ครับ
เทล lk อะแม่ทัพ lk อะไอ้เจกอะ
ครับ
มันไปร้านอะผมพานไปรู้จักกับพวกแบบรุ่นใหญ่รุ่นโตอะแต่ว่ามันมาฟ้องผม
ครับ ครับ
มันโดนบิดตังไปสิบห้าล้านโดนไทอาบิด
อ่า อ่า
ถ้าเกิดว่าน้องผมอะ มันลำบากอะผมก็อยากช่วยแต่ปัญหาคือแก๊งตรงนั้นน่ะไม่มี ผมเลยอยากแค่ฝากสารไปหาไอ้เฮียชักโครกหน่อยอะว่าเมื่อไหร่จะไปช่วยมัน ผมจะได้ไปช่วยด้วย เพราะไอ้เทลมันก็เหมือนน้องเหมือนศัตรูในเวลาเดียวกันซึ่งมันลำบากอะมันโทรหาผมตลอด ผมพานไปให้คำแนะนำอะไรหมด
ตอนแหลนะ
ทีเนี้ย
ตอแหลจัดเลยตอนตอนมันตีกันมันจะจะเอากันตายอยู่เลยมันมาตอแหลสร้างภาพอะไรวะ
เอ้ยไอ้นี่มันเคยรู้อะไรบ้างไหมเนี่ย
ผมผมคุยผมคุยโทรศัพท์ครับคุยโทรศัพท์
โอเค อ่ะไม่รู้ก็เงียบๆไปเนาะพวกกบในกะลา ฟังนะสิ่งที่ผมต้องการอ่ะคือส่งสารเนี้ยไปถึงไอ้ชักให้ไปช่วยมันหน่อย เอา lk ไปลง และไปกระทืบไทอาซะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่อยากลดตัวลงไปเล่นน่ะ ก็ทำเฮียอะไรสักอย่างอย่าให้มันนอนจมกองตีนอย่างนั้น อันนี้กูหวังดีบอกมันด้วย
แล้วตอนนี้โดนโดนหนักไหมครับที่นู่น น้องผมโดนหนักไหม
มันไม่ยอมไงแต่มันสู้ไม่ได้มันเป็นประชาชนมันไม่ยอมมันสู้สุดชีวิตอะไอเทลอะ มันไม่ยอมเลยแต่มันสู้สุดชีวิตนะแต่มันสู้ไม่ได้
อ๋อ
ก็สภาพประชาชนมีอยู่สามคนเขามีสามสิบคนจะสู้ยังไงล่ะแล้วหัวหน้ามันไปไหนทำไมไม่ไปช่วย แต่ก็อย่างว่าแหละ รุ่นใหญ่อะระดับบอสชักอะเขาจะลดตัวลงไปตีแก๊งปลายแถวพวกนั้นก็อยากกระไรกระไรอยู่นะก็เข้าใจอยู่พี่ชักเขารุ่นใหญ่แล้ว เรื่องของเด็กเขาไม่ค่อยสนใจหรอก ถูกไหมครับพี่ซุย
ได้ครับ
งั้นเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยนะครับพี่พี่ซุยพี่พอดีวันนี้ผมจะมาถามพี่เรื่องเรื่องนั้นอะ
ครับ
แฟนเก่าของเราสองคนอะ
ใครใครอ่ะ
เอา ก็นางเงือกไง ตอนนี้เขามาง้อพวกเราเนี่ยมันอังคารว่าจะไปคุยแล้วพี่จะไปพร้อมผมไหม ไปด้วยกันหรือเปล่า
คุยเลยครับฝากด้วย
โอเค ไม่อยากนั่งมิวเอ็กอะครับ พี่ซุย
ไม่เอาไม่ไปอ่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมเดินงานให้นะพี่เดี๋ยวผมเดินให้เอาแบบงามๆเลยนะพี่เอาแบบสวยๆเลยโอเคครับพี่ชายสวยครับ
อืม
ไปด้วยกันมันอุ่นใจกว่าเนาะพี่เนาะ รอบนี้เขาคงไม่กล้าแบบว่ามาเอามีดมาแทงหลังผมหรอกมั้ง
ก็น่าจะก็น่าจะขึ้นลงขึ้นศาลแล้วดังงอมกันเอ้ยมันไปเลย นั่งงอมกันให้ครึ่งมาสี่ห้าปีฉีกขาดป้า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 
<laughs>
ทำอะไรไม่ได้ได้แค่นั่งตาปิบๆอ่ะบิดบิดลอยบิด
เอ้ย บอลน้องพี่อยากถามอะไรเองหน่อยอ่ะเอ็งเปิด lk คาแลนเลยเหรอเป็นไงบ้างวะได้กระสุนกระสุนเยอะไหม
โดนโดนเองดิโดนเองดิ
เวลาคิดอะไรไปเปิด lk อ่ะพี่ดูอยู่นะเว้ยโอ้โหพี่เชียร์วันเปอร์เซ็นต์เต็มที่เลยอ่ะเป็นไม่เป็นเป็นงั้นเนี่ย
แทงปุ๊บโดน สู้ได้
แล้วตีกันเรื่องอะไรอ่ะ
สู้ได้อยู่แล้ว อยากตีเฉยเนี่ยหรือจะเอาด้วยไหมอีกคนไหมล่ะ
โอ้ยไม่เอาอะพี่
เอาด้วยอีกคนไหมแค่นั้นเนี่ยเออเอ็มเคอะตัวกากเลย
อยากอยากเออก็อยากเล่นด้วยอยู่ก็อยากเล่นด้วยอยู่แต่โอ้โหไม่เอาอะพี่พี่รุ่นใหญ่เกินผม
เออก็ไม่ไหวก็บอกไม่ไหวแค่นั้นเอง
เอ้ยเอา พี่ซุยครับพี่ไปถาม lk มีว่างหนึ่งไหมอ่ะผมมีกบนะผมมี เอ็ม เค ทู นะพี่วันหลังไฟจนไอเจกปวดหัวอะพี่อยากได้ตัวผมพี่บอก lk ได้เลยนะ
ฟังนะโคตรโง่อะผมไปดู stream วันนั้นอะ
ไอ้อืม
ไปตายอย่างเดียวโคตรควายแล้วก็บ่นลูกน้องตัวเองเหมือนเอ๋ออะเอ๋อจัดอะ
อยากได้ตัว
ไปเล่นวง
แรงหนึ่งซัมเมอร์เรียกตัวตีใหญ่คนนี้
อยากได้ควายเข้าไปเมื่อมีตัวก็เอาเข้าไป
ชอบแหลมอะไอเนี่ยชอบแหลมอะ
เอออยากได้ควายเข้าไปก็เอาเข้าไปเลย
แรง แรงหนึ่งซัมเมอร์มาแล้วยืนอยู่ตรงนี้แล้ว
ให้ลูกน้องแบก เออ เออดีดี
ต้องการตัวผมไหมผมบอกเลยเอาผมไปอ่ะขวัญกำลังใจมาเต็มอ่ะผมอาจจะไม่เก่งหรอกแต่ผมทำมันสั่นคลอนได้อ่ะผมมีแผนในหัวอยู่เป็นร้อยแปดแผนอ่ะ
กลัวจังเลยกลัวจังเลย
ผมบัตรประกันไม่ต้องขอกระสุนไม่ต้องมาให้ผมมีทุกอย่างผมสาดกระสุนให้ได้เต็มที่
เออ กลัวกลัวจังเลยกลัวจังเลย
เอาไหม กูพูดขนาดนี้ละเรื่องของมึงนะ
เอาเข้าไปดิเอาไปดิเอาไปเอาไปดิ
มึงไม่เอาแรงหนึ่งอ่ะมึงแพ้มามึงอย่ากรีดร้องละกัน แรงหนึ่งมาขนาดนี้ละกูบอกให้
แต่ชายชายาชายามีไหมคนนี้แรงหนึ่งอะไรเนี่ยตีโมยัดมาใช่ตีโมยัดมาไหม
แรงหนึ่งซัมเมอร์ครับ มาครับตีใหญ่แรงหนึ่งซัมเมอร์ครับ
โบเย็ดมา
เอาก็กูแรงหนึ่งจริงหรือไม่จริงผลงานไปเปิดดูเพจอ่ะ
อ่าไม่
ไปเปิดดู
ไม่แล้วใช้โมใช่ใช่ใช่โมยัดมาไหมใช่โมยัดมาไหม
ไม่มีหรอกครับพูดความจริงทั้งนั้นรับไม่ได้ก็ผูกคอตายกันร้องดังๆให้กูได้ยินอ่ะ
ไอ้อาผมแล้วแล้วผมขอถามถามหน่อยว่าทำแล้วทำไม เอ็ม เค อ่ะ ทำไมตอนตอนแรกๆยุคยุคแบบ ยุคแรกๆทำไมถึงอ้างของนงของนำตลอดเลยแต่ว่าในรายการยี่สิบยี่สิบทำไม เอ็ม เค ไม่ได้ติด top สามมา
เอาก็จังหวะนั้นแก๊งแตกกูเอาพวกไม่สมประกอบมาเล่นแทนกูเปลี่ยนรายชื่อมั่วซั่วไปหมดมันก็แพ้ไม่ได้อ้างครับ
อันนี้อ้างอ้างหรือเปล่าเอาเอาเท่านั้นนี่
อาวุธเท่าแต่ว่าฝีมือคนเจนหลักมันไม่มีใครเลยครับตอนนั้นมันแก๊งแตกครับผมทำไมหรอ
อ้าง
เอาใหม่ไหมล่ะยี่สิบยี่สิบใหม่ไหมล่ะเอาใหม่ไหมล่ะ
เลย
เอาใหม่ไหมเอาเอาใหม่ไหมเอาเอาเจนนี้ไหม
อ้างไปอ้างไปเหมือน
เอาไหม
อ้างไปเลย
กูถามว่าเอาไหมเอามา
เนี่ยเนี่ยเอา training เอา training ก่อนดีกว่าไหมเอามา
เออ
เอามาเอามาเลยไอไอไอปองไอปองอะไร ยู เอฟ อะไรพวกตัวเบียวอ่ะเดี๋ยวเอาแม่งให้หมดเลยไอ้เหี้ย
มา โอ้โห
เอามาเถอะวะ
ใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับพี่แพ้มาเดี๋ยวพี่อายนะ
เออเอามาเลยไอ
โอ้
ไม่อายอยู่แล้วผมไม่แพ้ใครอยู่แล้วคุณน่าจะรู้ดี ลูกน้องคุณมีแต่ควายอ่ะผม
โอ้ จริงเหรอครับพี่
ผมเห็นไปหาไอ้โมหาโป้งมันอยู่ตามแลนตามร้านซิตี้ผมเห็นแล้วผมฉุนว่ะ
มันคือความจริงครับ รับไม่ได้ครับผูกคอตายครับร้องดังๆให้กูได้ยินกูบอกเลยเรื่องเนี้ยอีกเงาเป็นสิบปีอะกูจะไม่หยุดอีกเงาเจอกูเงาเงาแค่นั้นแหละกูไม่สน
เออดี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  โมยัดม้าจัดจัด พี่ว่าไงครับพี่ชายข้อมูลมาอืม
เอางี้วินเทอร์เนี่ยเปิดมานะกูถามจริงนะ
อืม
เจ็ดจำนงแรกอะสัก
อะไรพี่
มึงจะเอากับกูป้าหมัดยี่สิบยี่สิบเดี๋ยวกูให้น้องกูลงเมืองมาเดี๋ยวนะ
โอ้หมัดไม่ไหวอยู่แล้วพวกเบียร์พี่จะสู้หมัดได้ไงอ่ะ
ก็รู้นี่ก็รู้นี่ก็กูบอกแล้วกูแรงหนึ่งซัมเมอร์และไอ้เฮียเนี่ยจะเอาด้วยไหมไอ้ซุย lk เลยมึงเนี่ยเอาไหมยี่สิบยี่สิบ เอาด้วยไหม
ไม่ ไม่ไม่ไม่ครับพี่ไม่ไหวครับ
อ่ะดูนะตอนกูมาวินเทอร์มึงก็ดูเอาหัวหน้าแก๊งหัวหัวยังหลีกทางให้กูผู้นี้ผู้มากบารมีคนเนี้ยมึงก็ดูเอาวะว่าใครเจ๋งจริงไม่เจ๋งจริงว่าใครโม้ไม่โม้ มันยังไม่มีใครเข้ากับกู ตรงนี้
เออดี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 
กูยืนอยู่ตรงนี้ทำไมมึงไม่เอา
ผมบอกพี่แล้วว่าให้พี่เลิกเว้ยพี่ก็ยังกลับไปหามันอีกนะ เดี๋ยวอาการมันออกไงเป็นอย่างเงี้ยตำรวจจับด้วยยุคเนี้ยเขาไม่บำบัดพี่เหมือนสมัยพี่หนุ่มๆนะเขาจับเลยนะพี่
<laughs> พากูชมเมืองหน่อยสิน้อง ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้อยู่ด้วยกันอะแต่เส้นทางของเรายังเหมือนเดิมพากูไปดูหน่อย
ไม่ครับจะ ไม่จะจะเล่นไหมครับยี่สิบยี่สิบอ่ะ
เฮ้ย
ยี่สิบยี่สิบอะไรอ่ะ
บัตรเนี่ยครับเอาไหม
เอา
ผมผมขอคัดคนได้ไหมล่ะขอเวลาหน่อย
กี่วันอ่ะ
เฮ้ย
ไว้จัดมือต่อยต่อยไอพี่ตีแบบเป้งๆเลยอ่ะ
เร็วดีๆ
โอ้ยเอามาเหอะครับมาเลย
เฮ้ยแต่หมัดเขาโหดนะไม่แต่หมัดเขาโหดนะคุณตีอะหมัดเขาแบบเป็นนี่นี่
อุ้ย
มาดิ
เป็นพวกตัวหมัดนี่แต่หารู้ไหมหมัดโหดมันใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้อะเป็นควายอะ
มาดิ โอ้ เอามาดิมาดิอยากร้องอะอยากเกา
อันผมขอเวลารวบรวมเอ่อยอดนักมวยก่อนนะครับ
ให้เวลาวันหนึ่งนะวันนี้นะ
จัดให้ โอ้วันเดียวเองเหรอน้อยไปครับ
ใช่ วันเดียวพอ
ขอขอเวลาหน่อยขอเวลาหน่อย
อ่าให้สองวันแล้วกัน
พร้อมเดี๋ยวบอกครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวบอก
โอเค
เดิมพันไหมพี่ โอ ซี สักหมื่นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย พอได้เป็นค่าน้ำค่าเหล้านะพี่นะ
เอ๊ะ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 กูรู้ละกูรู้ความคิดมันละถ้าจะไปเอาตัวที่มันแบบว่าไม่ได้อยู่ในแก๊งอ่ะ
เดิมพันไหมพี่
ก็เลิกเลยนะครับ
เอาอะไรอ่ะ
เพราะเป็นเด็กน้องๆผมหมด
เฮ้ย
อ๋อ
เอาดีๆเฮ้ยเด็กน้องๆคุณหมดเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้คุณสาขา
เอาง่ายๆนะ
เส้นใหญ่จังวะ
กว้างขวางเลยเหรอ
เอาง่ายๆเลยนะ คนเก่งๆอ่ะ เครือผมหมดครับ
เออ นี่ใช่เหรอครับผม
ทุกทุกคนรู้หมด
ใช่เหรอ
ผมมีสายผมมีสายเลือดตระกูลผมเกิดมาจากดาราแรง
ใช่เหรอครับ ใช่เหรอไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่เลย
อ่ะผมพูดจริงๆผมไม่ได้โม้ ตระกูลผมอ่ะสายเลือดดาราแรง แล้วก็ผมเนี่ย
พวกไอ้นี่พวกพวกซี
ผม
เอ็ม ดี พวกของพวกลงของอัคระหรือเปล่า
ส่วนส่วนผมก็ดาราครับผม
ดาราอะไรครับคาแมร์ปะ
ผมก็ดาราเหมือนกันผมดาราต่อยเนี่ย
ไม่ดาราดาราอะไรคาแมร์หรือเปล่าดาราคาแมร์ปะ ใช่ไหม
<coughs>
สรุปได้ไหมครับเดี๋ยวผมไปหานักมวยมาก่อน
ก็อยากเจออยู่เหมือนกันนะครับอยากจะให้แบบมาลบปมสี่ศูนย์นะครับยืนครบอะไรเงี้ยครับเห็นว่ามีแผลในใจเนาะ
อันนี้
ก็ก็ยาก
นี่ผมสามารถหานักมวยได้เนาะไม่ไม่ไม่ใช่คนใน
มโนอะไรอะ
lk ได้ไหมครับ
โอ้ไม่ได้ครับไม่เอาไม่เอาครับถ้าอย่างนั้นไม่เอาครับผม
อ๋อ
อย่างนั้นไม่เอาเลยครับอย่างนั้นไม่เอาเลย
ทำเหมือนเขาเอ้ยแล้วแล้วคนของคุณนี่คือคนของ เอ็ม เค ร้อยดิเหรอ
ร้อยครับเช็คได้ครับอยู่เคยอยู่
ใช่เหรอ
เอ็ม เค ทุกคนครับเช็คได้ครับผม
เฮ้ย น่าเคยอยู่หรือเปล่าเอาอันนี้เขาก็เอาคนเคยอยู่ lk ถูกไหมครับ
เช็คได้ครับก็ไม่ไม่
ใช่ครับ เด็กเก่าๆอ่ะ
เออ
ไม่ไม่ติดครับถ้าอย่างนั้นไม่ติดมามามาเลยมาตอนนี้เลย
เออ
ถ้าเคยอยู่ต้องเรียกได้ดิจริงเดียวต้องได้ดิตอนเนี้ยมันต้องใช้เวลาเลยสามวันเอ้ยนานไป
เพราะว่า
ไม่เขาก็เป็นตัวเขาต้องไปแข่งโปรลีกต้องไปซ้อมไปอะไรเปล่าเขาเป็นพวกตัวโหดตัวอะไรไง
เอ้ ย ไร้สาระ
ใครเป็น เหมือนคุณอะไปหาคัดคนตามแบบอนุบาลตามข้างทางอย่างเงี้ยมันก็ตามง่ายดิ เออ
ไรละไรละไรละถ้าถ้าเป็นคนของคุณจริงคุณต้องจริงเดียวต้องมาแล้วจังหวะเนี้ย ผมว่าเราเปลี่ยนเรื่องคุยดีกว่าครับผมวันนี้ผมมาเนี่ยผมมาดูวินเทอร์นะครับ ผมไม่อยากมาดูพวกคุณมานั่งโม้ใส่ผม
ไม่ครับแล้ว ไอ้สามตัวบาทนี่คือ เฮียติช่วยอะไรได้บ้างเหรอครับหมายถึงแบบ น้องๆมันได้ไหม
ผมพยายามเอาพวกผู้มากบารมีไปช่วยอยู่แต่ว่าตอนเนี้ยเขากำลังดิวให้อยู่ถ้าช่วยได้เนี่ยก็จะกลายเป็นแก๊ง
ครับ
เอ็ม เค เค ที่ร้านเนี่ยตอนนี้เปลี่ยนสีสูตรละไปรับใช้ The Ripper เป็น เอ็ม เค เค สาขาหนึ่งครับ
ไปไปเลียตีนนะเรียกง่ายๆว่าไปเลียตีนนะ
ก็คือตอนเนี้ยบอสคิวผมเป็นคุมบางเหงียนอยู่เป็นเป็น the boss เป็นแม่ทัพซึ่งถ้าเกิดว่าเทลเนี่ยต้องการความช่วยเหลือเนี่ย
ก็คือกลับไปเลียตีนในคิวอะเอาง่ายๆอะ
ก็คือถ้าเกิดว่าไอเทลมันต้องการความช่วยเหลือใช่ไหมตอนนี้ผมสั่งบอสคิวไปแล้วบอสคิว
มันจะไม่น่าเกลียดเหรอครับมีเรื่องตอนเป็นประชาชนแล้วเข้าแก๊งไปกระทืบเขาอะมันได้ไหมครับ
คนน่าน่าน่าสมเพชมากเลยน่าสมเพชมาก
แล้วที่เขาบิดตัง สิบห้าล้านเนี่ยไม่โอนคืนอันนี้ไม่น่าเกลียดกว่าเหรอครับ ผมทำเพื่อความถูกต้อง
อ้าวไม่คุณตีแล้วแล้วคุณรู้ความจริงกันเหรอว่าทำไมเขาถึงโดนบิดคุณรู้แล้วเหรอ
ทำไมผมจะไม่รู้ก็มันโทรมาบอกผมหมดอ่ะ
รู้นะ อ่าเพราะเพราะอะไรไม่ไม่ไม่แล้วคุณรู้ความความจริงอะ
ก็มันโอนเงินผิดแล้วเขาไม่โอนคืนมาไงทำไมอ่ะ
เอางี้คุณฟังผมและทำไมถึงโอนผิดเพราะว่าอะไรเพราะว่าโง่ถ้ามันไม่โง่มันไม่โอนผิดถูกไหมมันโง่เอง
ถูกครับ
เลิกโง่ตามมันได้นะครับ
หัดโทษตัว
โอเค
เออถูกไหม
เองครับก่อนที่จะโทษคนอื่นเนาะ
งั้นก็
โทษตัวเองก่อนเนาะ
เออใช่ครับผม
งั้นมึงก็ปล่อยมันตายไปว่ะอย่าให้มันโทรหากูนะแค่นั้นเนี่ย
โอเคครับพี่ตีช่วยช่วยน้องๆผมด้วยครับพี่
อ่ะสรุปจะให้ช่วยหรือไม่ช่วย
ใช่ครับใช่ครับ
ช่วยช่วยครับช่วย
ผมว่าผมว่ามันน่าจะผิดพลาด
อ่ะอ่ะ อ่ะสรุปจะให้กูช่วยไหม
ช่วยครับพี่กี้คอยตามไปไหนครับผม
สัตว์ ไอสัตว์แหมโอเค
ผมต้องพึ่งบารมีพี่จริงๆครับตอนเนี้ยโอ้โหบารมีพี่จัดจัดเลยตอนเนี้ย
ก็คือตอนเนี้ย กูอ่ะ
หาขึ้นจัด
เออบารมีอะไรอ่ะ
กูอ่ะ
ทีโม่ยังทักหาคิดเอาอะ
บารมีหลวงหลวงพ่อกลวยเปล่า
มึงจะให้กูพูดไหมไอ้หน้าหี
รออะไรพร้อมบิดดิ
มึงจะฟังกูยัง
ครับผม
คือ กูจะช่วยมันอยู่สล็อตแก๊งตอนนี้มันได้แค่สามสิบแต่กูให้บอสคิวท้าไปสามห้าสามห้าซึ่งเอาไอ้เจก ไอ้เกลแล้วก็ไอ้เฮียอะไรอีกไม่รู้อีกหนึ่งคนอะสามคนก็เป็นสามสามขาดสองอะ มึงสองตัว อยากจะไปแจมอะ กูก็ยินดีให้ที่พักพิงคนอย่างกูมากบารมี ใจกว้างอยู่แล้ว
เอางี้พี่ผมแนะนำว่าพี่โกนหัวแล้วพี่บวชได้ไหมพี่ถ้าพี่ขนาดนี้แล้วอะพี่ผลิตเหรียญไหมหลวงพ่อตีวัดสุพรรณอะไรอย่างเงี้ยเอาไหมพี่มันหนักแล้วเนี่ยอาการตอน
เอา เอาไว้ให้มึงอมไอ้เหี้ย ก็ถ้าเกิดว่ามึงต้องการความช่วยเหลือนี่คือสิ่งที่กูเสนอให้พวกมึงละ
ดันอาวุธหน่อยครับไม่มีอาวุธ
<laughs> ไม่เป็นไรกูมีหนึ่งคนที่ดันให้มึงได้ไม่มีปัญหา
โอ้ยเยส สวย
เด็กแดนกูเอง
เอาว่ามันไอ้นี่ไม่ใช่เหรอพี่มันมีพวกผู้เช่าอะไรเยอะแยะเลย
เอาง่ายๆคือมึงไปลั่นอย่างเดียวพอกูมั่นใจเลยว่ายังไงก็วินร้อย
อ่า
คนอย่างกูอ่ะ
ไม่เลื้อนไม่เลื้อนจริงไหมครับมัน จะเลื้อนไหมอ่ะ
เฮ้ย
เขาแก๊งใหญ่ไปกระทืบแก๊งเล็กอ่ะโอ้ยไม่สงสารเขาหรือเปล่าครับ
เรือนะครับดูดูเรือนมากเลยครับ
คน
ดูเรือนมากเลย
คนอย่าง คนอย่างกูอ่ะ วางหมากไว้ทุกเมือง
เออ
เมืองไหนไม่มีกูอ่ะเมืองนั้นอ่ะเงียบ
อืม เออ
แต่ถ้าเมืองไหนมีกูอ่ะ
อุ้ย
เออ
เมืองนั้นลั่น มึงไปแค่มึงลั่น
เออ
แหกปากดังๆให้กูก็พอ
เอ้ยเมื่อวานเมื่อวานครับพี่ตีเมื่อเมื่อวานผมเขียน TikTok เจอเห็นพี่พี่เอสดีพี่เรียกรวมทุกแก๊งคุยแล้วเหมือนจะปรับเปลี่ยนอะไรให้ง่ายขึ้นนะครับผมยินแว่วๆชอบเป็นนี่อะไรเงี้ย
เออ
อ๋อผมฟาร์มไม่ทันก็ธรรมดาครับต้องเอาผลประโยชน์เข้าตัว
เปลี่ยนเนาะ
ชอบไปหาไปไปไปหาเอาเปรียบเขาไปอะไรไปโชว์ควายอยู่แล้ว
เออ
อ่าเอ้
เออ เดี๋ยวก็เจ๊งแล้ว
ย
จะเล่นกันแค่นี้เหรอครับเยสเยส
เออ
คนอย่างผมอ่ะ
เอาแยะปรับแยะ
ผมเขย่าทุกเมืองอยู่แล้ว ไม่ไม่ชื่อนี้ไม่มีเสียผมบอกเลย ปัก
แก๊งนี้ฟาร์มไม่ไหวปรับแยะเอาแยะโอ้
ผมบอกเลยว่า ไม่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 ถึงไม่ถึงสามห้าคนคนแบบนี้ประเภทนี้นะเต็มที่เลยคือไม่ถึงสามห้าแน่นอน
ตัวมึงไงไอ้ควาย ฟังนะ ถ้าจะไปอ่ะ ยกหูมา พี่จะรอรับสายที่ปลายทางนะน้อง
เลย
ไม่มีผิดหวังอยู่แล้ว
ขนลุกเลยว่ะ
เรือ
ขนลุกเลยพี่ขนลุก
เรือ เรือพี่อ่ะไม่ใช่พวกเรือยอชต์เรือพี่ระดับไททานิกแข็งแกร่งจัด ไม่มีใครไหว
ใช่สุดท้ายสุดท้ายจมเลยสุดท้ายก็จมแล้ว อืมไททานิกเดี๋ยวสุดท้ายจมว่อนเลยดิ
อืม
เรียบร้อยเลย
อืมไม่มี เอางี้ วันนี้โฟ้งกันพอละพากูดูเมืองได้ละปะ กด G เพื่อวาร์ปเข้าเมือง
เข้าไปดิ กดจีวะไปดิ